เทศบาลเมืองคลองหลวงพรีเซนต์ การเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power โดยการทำพวงหรีดจากผักตบชวา
ครับ ผมนายยุทธศักดิ์ชูประเสริฐครับ นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวง นะครับ วันนี้ก็มีโครงการดีๆ เกี่ยวกับขยะอินทรีย์ในพื้นที่ของเรานะครับ ที่ต้องกำจัด และก็มีประโยชน์กับชุมชนยังไงนะครับ เราได้นำผักตบชวาที่เหลือใช้นะครับ มาทำการแปรรูปเป็นกระดาษจากผักตบชวา แล้วนำไปทำพวงหรีดนะครับ ให้เป็นพวงหรีดที่ตามงานศพหรืองานเอ่อราชการงานพิธีต่างๆ ให้ชุมชนพรธรรมรัฐหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการนะครับทำพวงหรีดออกมาสวยงาม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขยะของเราเนี่ยมีประโยชน์นะครับ วันนี้ผักตบชวาเราไม่ต้องไปทิ้งที่อื่นนะครับ เทศบาลเมืองหลวงเอามาตากเอามาดำเนินการเป็นกระดาษ สร้างอาชีพให้ชาววทวีวัฒน์หนึ่งรวมทั้งชุมชนใกล้เคียง ที่จะให้ผลิตกระดาษต่อไป ณ วันนี้เองเราได้ส่งผลิตที่สวยงามไปในงาน พระราชพิธีเพลิงศพทหาร ในงานศพทหารต่างๆที่ทำเพื่อชาติ ได้เสียชีวิตไปทางเทศบาลก็รู้สึกเสียใจแล้วว่าได้ส่งผลิตเป็นสิ่ง เตือนใจและก็ขอบคุณนะครับ ทุกชุมชนที่ร่วมไม้ร่วมมือ ทำให้ชุมชนเราได้มีอาชีพที่ดีขึ้นรวมทั้งรายได้เข้า ชุมชนเทศบาลเมืองหลวงเราและแหล่งชุมชนที่จะดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ
มากิ่งใจนะคะ มาจาก พอทวีวัฒน์หนึ่งค่ะกลุ่มกลุ่มชมรมดอกไม้ประดิษฐ์ของเรานี่ค่ะ ชมรมของเราเกิดขึ้นได้เพราะว่าเทศบาลเมืองคลองหลวงได้มีการฝึกวิชาชีพ พวกเราเลยคิดที่จะทำเป็นพวงหรีดขึ้นมา การทำพวงหรีดของเราเราก็ได้อสรเข้ามาหาพวกเราเพื่อที่ว่าเขาต้องการที่จะนำ ผักตบชวา มาทำเป็นกระดาษให้พวกเรา เพื่อมาผลิตเป็นพวงหรีด ณ ตอนนี้ เราก็ได้ผลิตพวงหรีด ที่เป็น ผักที่ทำจากผักตบชวา ของเทศบาลเมืองคลองหลวงแนะนำมาค่ะ
ขั้นตอนการทำกระดาษจากเยื่อผักตบชวา เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร เพื่อให้ต้มและบดง่าย จากนั้นนำไปต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ครบ สอง ชั่วโมงแล้วนำผักตบชวาที่ได้ไปปั่น นำผักตบที่ปั่นละเอียดแล้วมาผสมลงในน้ำ นำเฟรมทำกระดาษที่เตรียมไว้ช้อนเยื่อขึ้นมาให้กระจายสม่ำเสมอ นำเฟรมที่ได้ไปตากแดดให้แห้ง เมื่อกระดาษแห้งแล้วนำกระดาษที่ได้ลอกออกจากเฟรม เมื่อกระดาษที่ได้มาตกแต่งขอบ แค่นี้เราก็จะได้กระดาษที่ทำจากผักตบชวาไปมอบให้ชุมชนแล้ว ขั้นตอนการทำพวงหรีด ลำดับแรกนำกระดาษจากผักตบชวามาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม จากนั้นนำมาพับเข้าช่อขึ้นเป็นดอกไม้ตามรูปทรงที่ต้องการ
รายได้นะคะ เราจะมีการขายพวงหรีดใช่ไหมคะต่อละเดือนเราได้เท่าไหร่เราก็จะเอาเข้าไปในกลุ่ม ในกลุ่มเสร็จ แล้วมันจะมีค่าใช้จ่าย เราก็จะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเรา ทุกหกเดือน ต่อหนึ่งครั้งค่ะ
จากวัชพืชที่เคยเป็นปัญหาในลำน้ำ
แค่นี้
วันนี้ผักตบชวาถูกแปรเปลี่ยนเป็นกระดาษที่มีคุณค่า ไม่เพียงช่วยสร้างอาชีพ แต่ยังช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เมื่อผักตบชวาลดลง คลองก็กลับมาสวยงาม นี่คือก้าวเล็กๆที่นำไปสู่คลองสวยน้ำใสปราศจากผักตบชวาอย่างยั่งยืน